ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรม New Brand and New Brand การเริ่มต้นธุรกิจเสื้อผ้าสำเร็จรูปอย่างสร้างสรรค์ ครั้งที่ 3 ประจำปี 2555 ในประเด็น การทำธุรกิจเสื้อผ้าให้สำเร็จควรต้องรู้อะไรบ้าง ผ่านพ้นกันไปแล้วกับกิจกรรม New Brand and New Brand การเริ่มต้นธุรกิจเสื้อผ้าสำเร็จรูปอย่างสร้างสรรค์ ครั้งที่ 3 ในประเด็น อยากทำธุรกิจเสื้อผ้าให้สำเร็จควรต้องรู้อะไรบ้าง โดยศูนย์อบรมแพทเทิร์นอุตสาหกรรม แพทเทิร์น ไอที จัดขึ้นเป็นประจำทุกเดือน มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ข้อมูล แนวทางปฏิบัติในการเริ่มต้นธุรกิจ และเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือกับสิ่งที่อาจเกิดขึ้น ซึ่งภายในงานยังอาจจะได้พบกับบูธร่วมออกร้านกับเรามากมาย อาทิ บูธจากบริษัทริคาโด ผู้จัดจำหน่ายผ้าเพื่อธุรกิจเสื้อผ้าสำเร็จรูปทุกชนิด ภายในงานได้มีการนำเครื่องจักรปักคอมพิวเตอร์จากประเทศญี่ปุ่น ยี่ห้อคังเซ็น โดยบริษัท SKT Embroidery จำกัด ได้มานำแสดงด้วยค่ะ ภายในงานยังมีการนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับแหล่งขายวัสดุอุปกรณ์เครื่องจักร และแหล่งรับผลิตในบูธ garmentjob.com โดยทีมงานผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งบรรยากาศภายในห้องสัมมนา แขกผู้มีเกียรติทุกท่านจะได้รับใบกรอกคำถาม ที่สามารถเขียนคำถามที่สงสัย โดยเฉพาะปัญหาที่เกิดขึ้นกับธุรกิจเสื้อผ้าสำเร็จรูป เพื่อให้ได้คำตอบที่ตอบโจทย์ปัญหาได้อย่างตรงจุด พร้อมกับรับฟังความเป็นมา รวมถึงภาพกิจกรรมดีๆของสถาบัน ที่พร้อมนำเสนอถึงความตั้งใจ ความมุ่งมั่นที่จะเป็นสถานศึกษา เพื่อผู้ประกอบธุรกิจเสื้อผ้าอย่างเต็มความสามารถ พร้อมด้วยท่านวิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านธุรกิจเสื้อผ้าสำเร็จรูป อาจารย์กนกลักษณ์ดูการ ผู้อำนวยการศูนย์อบรมแพทเทิร์นอุตสาหกรรมแพทเทิร์นไอทีให้เกียรติตอบคำถามกันแบบสดๆ จากแขกผู้ร่วมงานในครั้งนี้ ช่วงพักเบรก ผู้ร่วมงานทุกท่านจะได้พักทานของว่างตามอัธยาศัย และเยี่ยมชมบูธทางด้านนอกห้องประชุม หรือขอคำปรึกษาจากท่านอาจารย์กนกลักษณ์ดูการ เพื่อไขข้อสงสัยเพิ่มเติมนอกรอบได้ค่ะ เรามาฟังความรู้สึกของผู้เข้าร่วมงาน ว่าได้รับประโยชน์มากน้อยเพียงใดกับกิจกรรมของเราในครั้งนี้ค่ะ
วันนี้ที่มาสัมมนานะคะ รู้สึกประทับใจในตัวอาจารย์มากเลยค่ะ อาจารย์สามารถเอาประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะ เป็นเวลา เยอะมากนะคะ ประมาณ 10 กว่าปี 20 ปีของอาจารย์นะคะ มาประมวลให้พวกเราได้รับรู้แล้วก็ได้เข้าใจกันในภายในเวลาประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ แล้ว พี่รู้สึกว่าได้รับ ความรู้ในวันนี้เยอะมากค่ะ น่าจะเป็นแนวทางในการตัดสินใจในการจะดำเนินธุรกิจต่อไปในอนาคตค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ประโยชน์ในแง่ของการเข้ามาร่วมกิจกรรมที่นี่อะค่ะก็คือตัวเองมีธุรกิจมาประมาณ2ปีในขณะที่เป็นลักษณะของการ จับต้นชนปลายด้วยตัวเองยังไม่เคยมาพัฒนาเรียนรู้ศักยภาพตรงนี้เลย ตรงนี้ก็เลยทำให้เป็นจุดเริ่มต้นในการที่เราจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราทำเกิดปัญหาตรงไหนบ้าง และการที่เราได้ เริ่มต้นมาแล้วสักระยะหนึ่งสิ่งที่อาจารย์พูดมาก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้เรานึกภาพได้ว่าเอ๊ะจากปัญหาตรงนี้เนี่ยแล้วเราควรจะต้องไปพัฒนายังไงและทำให้เรารู้สึกว่าอยากที่จะมาร่วม เรียนกับทางสถาบัน
ครับได้ประโยชน์ก็คือได้แนวคิดในการไป ต่อยอดในการทำธุรกิจเกี่ยวกับเสื้อผ้า เพราะในตอนนี้ผมมีปัญหาต่างๆมากมายเยอะแยะเกี่ยวกับเริ่มต้นตั้งแต่การออกแบบการตัดเย็บการส่งมอบสินค้าอะไรเยอะมาก ทีนี้พอได้มา ฟังอาจารย์เขาเล่าถึงนะครับผมก็มีบางแนวคิดที่สามารถเอาไปจัดการกับปัญหาที่จะเกิดขึ้น หรือปัญหาที่มันเกิดขึ้นผ่านมาแล้วนะคิดว่าปัญหาเนี่ยมันจะน้อยลงและทำให้ งาน ของผมนี่สามารถ ส่งมอบลูกค้าได้ทันตรงตามคุณภาพที่ตกลงกันเอาไว้ครับ
พบกับกิจกรรมของเราในครั้งต่อไปได้ที่